อีกหนึ่งกิจกรรมนะคะสำหรับวันนี้การทดลองวิทยาศาสตร์บ้านวิทย์น้อยของเรา การหักเหของน้ำหรือการหักเหของแสง แสงเลี้ยวเบนนะ เราจะมีอุปกรณ์อะไรบ้าง เดี๋ยวจะให้ตัวแทนคนที่ยังไม่เคยออกมาทดลองให้เพื่อนๆดู เอาน้องก้องดีกว่าลูก น้องก้องออกมานั่ง ตรงโต๊ะ โต๊ะกิจกรรมตรงนั้นเลยนั่งขยับมาใกล้ๆอีก โอเค เพื่อนๆสังเกตขยับมาตรงนี้หน่อยค่ะ ตรงกลางเลย โอเค เด็กชายก้องนะคะเพื่อนๆช่วยสังเกตอุปกรณ์ในการทดลองตอนนี้หน่อยซิครั้งนี้หน่อยซิว่ามีอะไรบ้าง บนโต๊ะมีอะไรบ้างคะ น้ำมันก้องหยิบน้ำมันมาหน่อย ไหนขวดน้ำมันวางไว้ตรงนั้นเลยลูก วางไว้ตรงนี้ ตรงนี้ขยับอีกหน่อยนึง จ้า แล้วมีอะไรคะ แก้วน้ำมีกี่ใบ เอากล้องหงายแก้วน้ำขึ้น โอเค อีกใบหนึ่งค่ะลูก แก้วน้ำมีอะไรคะ มีหลอดวางไว้ตรงนั้นก่อนหลอดวางไว้ตรงนั้นก่อน โอเค แล้วมีอะไรคะ สิ่งสำคัญ น้ำขวดน้ำเปล่า เอามา1ขวด แล้วครูก็จะให้กล้องเทน้ำลงในแก้ว2ใบเลยกล้องเทเลยจ้า ค่อยๆเทน้ำเท่าๆกันนะ2ใบเทน้ำเท่าๆกันนะคะกล้อง นี่กล้องเทน้ำเปล่าใส่ในแก้ว2แก้วแล้วใช่ไหมคะ กล้องหยิบหลอดมา1หลอด เอาใส่ลงไปในแก้ว1แก้ว เพื่อนๆสังเกตหลอดแก้วที่1สิที่มีน้ำเปล่าอยู่ หลอดเป็นไงคะ มองด้วยตาเปล่าเป็นไงคะ ก็ยังตรงอยู่เนาะ ก็หลอดก็คือหลอดอะเนาะ หลอดตรงๆอะเนาะ และอีกแก้วหนึ่งครูจะให้ใส่น้ำมันเทน้ำมันลงไปแก้วนั้นนะ แก้วที่ไม่มีหลอดนะคะ เทลงไปเลย ช้าๆอีกแก้วหนึ่งก็จะเทน้ำมันลงไปใช่ไหมคะ น้ำมันสีอะไรคะเด็กๆ สีเหลืองเนาะ อ้าว กล้องเอาหลอดอีกหนึ่งหลอดใส่ในแก้วที่มันมีน้ำมัน เป็นยังไงเอ่ย ถ้าสังเกตด้วยตาเปล่า วางไว้อย่างนั้นแหละค่ะ เดี๋ยวลองดูใกล้ๆ ลองดูใกล้ๆ หลอดจะเป็นยังไงนะ ตรงไหมคะ ไม่ตรง เกิดการหักเหของแสง ถ้ามองด้วยตาเปล่า กล้องลองเอาแว่นขยายส่องดูสิลูก เดี๋ยวครูให้กล้องส่องดูก่อนนะ กล้องเห็นอะไรบ้างคะ เห็นอะไรคะพยักหน้า หลอดเป็นไงคะ
ไม่ตรง
ไม่ตรงเหรอ เอากล้องหยิบหลอดขึ้นมาสิ แก้วที่มีน้ำมัน ตรงนี่นา เอาใส่ลงไปใหม่ เอ้า ทำไมมันไม่ตรงอ่ะ มองด้วยตาเปล่า เอ๊ะ มหัศจรรย์มันเล่นมายากลนะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนเพื่อนๆออกมาดูบ้างนะคะ อ้าว นับตังออกมาดูสิคะ สังเกตดูแก้ว2ใบที่มีน้ำเปล่ากับแก้วที่มี น้ำมัน ดูซิลักษณะของหลอดเป็นยังไง บอกคุณครูด้วย ซูมหน่อย <laughs> เป็นยังไงจ๊ะ นับตัง หลอดตรงไหมคะ ไม่ตรง ทำไมไม่ตรงอะแล้วหลอดที่ใส่น้ำเปล่าเป็นไงคะ ตรงไหมคะ ตรง หลอดที่ มีน้ำมันตรงไหมคะ ไม่ตรง อันไหนไม่ตรงอ่ะลูกชี้สิ เพราะอะไรนะ เดี๋ยวจะมาเฉลยกันนะคะ ต่อไปเป็นกังฟูกับน้องเฟนนะคะ ลองมาสังเกตดูซิ เกิดอะไรขึ้นคะ เกิดอะไรขึ้นคะ หลอดเป็นยังไงคะ หลอดที่มีแก้วน้ำเปล่าเป็นไงคะ หลอดเป็นไง ตอบคำถามก่อน หลอดที่ใส่แก้วน้ำเปล่าตรงหรือไม่ตรงคะ ตรง หลอดที่อยู่ในแก้วที่มีน้ำมันเป็นไงคะ ไม่ตรง หลอดลักษณะมันเป็นไงอะ หักเลยใช่ไหมลูก มันหักได้ยังไงนะ เราไม่ได้เอากรรไกรไปตัดสักหน่อย สงสัยไหม เป็นเพราะว่าเกิดจาก แสงการหักเหของแสงนะคะทำให้หลอดเกิดการเปลี่ยนแปลง เรามองด้วยตาเปล่ามันก็จะเหมือนลักษณะหลอดมันไม่ตรงแล้วหักออกจากกันนะคะ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว2คนนะคะ สรุปผลการทดลองเรื่อง แสงเลี้ยวเบนการหักเหของน้ำนะคะ โดยใช้หลอดน้ำแล้วก็ใช้วิธีการสังเกต ของใบบัวเป็นยังไงบ้างลูกฮะ หนูวาดอะไรคะ สรุปผลว่าไง วาดแก้วที่มีหลอดน้ำแล้วก็มีอะไรคะสีเหลืองๆอะ น้ำมันพืชนะคะ แล้วก็เอาหลอดใส่ลงไปผลเป็นไงคะ ในน้ำมันพืชมองเห็นหลอดเป็นยังไงคะ ฮะใบบัว ไม่ตรงหลอดมันไม่ตรง แล้วในแก้วน้ำเปล่าหลอดเป็นไงคะ ตรงเนาะโอเค ขอบคุณค่ะ